ทำไมในเมลบริษัทเธอถึงมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นมากกว่าพวกฉัน ฉันถามว่าทำไม ฮะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน มันไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลย มันขึ้นอยู่กับหัวหน้าพิจารณาต่างหาก
อ้าว อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพอดีเลย
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
ทุกคนคงเห็นเมลกันแล้ว บริษัทจะมีการเลื่อนขั้นพนักงาน ให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้างานแทนคนเก่าที่ออกไป คุณลูกหมูทำงานดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ คงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นแน่นอนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
บริษัทจะวัดจากผลงาน ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปก็ไม่บอกกันเลย รอด้วยดิวะ
ผู้จัดการก็ออกตัวแรงเกิน คาดหวังในตัวลูกหมูซะยกใหญ่ ไม่เห็นคาดหวังในตัวฉันบ้างเลย
แต่จะว่าไปลูกหมูก็ทำงานเก่งจริงนะ แบบนี้พวกเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย แกมีแผนเหรอวะ
มีสิ ฉันมีแผนที่จะกำจัดลูกหมูไปจากบริษัทนี้
แผนอะไรบอกฉันหน่อยสิ ฉันอยากรู้แล้วเนี่ย
นี่พวกคุณ แอบมาอู้งานอยู่ตรงนี้เองเหรอ
ผู้จัดการ
ผมส่งงานไปให้พวกคุณแก้ตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่แก้ส่งกลับมาให้ผมสักที แบบนี้ให้ผมหักเงินเดือนพวกคุณเลยดีไหม
ฟ้าชวนวามาค่ะ วาเลยเดินมาเป็นเพื่อนเฉยๆ เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าอย่าชวนมา โดนบ่นเลย
ไปไปไปทำงานกันได้แล้ว นี่มันยังอยู่ในเวลางาน คุณฟ้า ทีหลังอย่าชวนเพื่อนมาอีกนะ
ค่ะผู้จัดการ
แกงานให้ฉันด้วยนะฟ้า
เอ้านั่นมันส่วนของแกไม่ใช่เหรอทำไมมาให้ฉันแก้ล่ะ
หรือจะให้ฉันฟ้องว่าแกแอบเล่นโทรศัพท์ในเวลางาน ไม่รู้แหละ แกให้ฉันด้วย ฝากทิ้งด้วยนะ
อะไรกันมาหาว่าเราเป็นคนชวนซะงั้นทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนชวนแท้ๆ
เฮ้ย ตกใจอะไรเล่า อ่ะ นี่ ฉันช่วยแก้งานให้เธอแล้ว
เธอจะมาช่วยฉันทำไมหวังอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หวังอะไร ฉันก็แค่ช่วยเพื่อนร่วมงานเอง
ขอบใจก็แล้วกัน
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการครับ
ผู้จัดการเรียกพวกเรามา มีอะไรเหรอคะ
คุณแอบเอาข้อมูลของบริษัทไปขายให้กับบริษัทคู่แข่งอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
แล้วทำไมที่สำนักงานใหญ่ถึงพูดชื่อคุณออกมารู้ไหมว่าสาขาเราโดนอะไรบ้าง
ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะ
เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วผมจำเป็นต้องฟ้อง
เออคือว่า
คุณมีอะไรก็พูดมาคุณฟ้า
อืม ลูกหมูไม่ได้เป็นคนทำหรอกค่ะ คนที่ขโมยข้อมูลบริษัทและเอาไปขาย คือวาต่างหากค่ะ
แกพูดอะไรของแกเนี่ยฟ้า
ก็ฉันพูดความจริง
คุณฟ้ามีหลักฐานใช่ไหมถึงพูดแบบนี้ได้
มีสิคะ
ไหนอะตังอะ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้คุณวา
ทำไมล่ะคะ ก็วาอยู่ในตำแหน่งหัวหน้า ผู้จัดการได้แต่คาดหวังลูกหมู โดยที่ไม่เห็นวาอยู่ในสายตาบ้างเลย ลูกหมูจะมาแย่งตำแหน่งนี้ไปจากวา วาก็ต้องจัดการสิคะ
คนที่เอาแต่หาเรื่องคนอื่นแบบคุณไม่มีทางได้ดีแบบลูกหมูเขาหรอก ผมขอไล่คุณออกแล้วจะให้บริษัทฟ้องคุณด้วย
ไม่นะคะผู้จัดการ อย่าไล่วาออกเลยนะคะ วาขอร้องค่ะ อย่าให้บริษัทฟ้องวาเลยนะคะ
ไปไปสถานีตำรวจกับผม
ไม่นะคะผู้จัดการ วาไม่อยากไปค่ะผู้จัดการ ฟ้าลูกหมูช่วยด้วยฉันไม่อยากไป
ฉันขอโทษนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันไม่คิดเลยว่าวาจะกล้าทำได้ถึงขนาดนี้
ไม่เป็นไร ฉันก็ต้องขอบใจเธอเหมือนกันที่ช่วยฉัน
สิงโตผ่านมาพอดีชวนช้างเป่าปีโชว์ลิงทำโมน ลิงป่าก็ไม่รอลีและเจ้าแมงกุจีเป่าแซกโซโฟน วันนี้ป่าเรามีงาน วันนี้ป่าเรามีงานต่างสุขสำราญสวนเสเฮฮาแสงจันทร์สาดส่องลงมา